คงเป็นเพราะบุญเนาะที่ทำให้เราเนี่ยได้มาพบกันจริงๆวันนี้อาตมาก็ ชื่นใจมากเลยได้แสดง รัตนสูตรเนี่ยที่ เราเชื่อว่าเป็นพระสูตรที่จะป้องกันภัยพิบัติทั้งหลายได้นะ และเรารู้สึกไหมว่าทำไม รัตนสูตรพระสูตรนี้เนี่ยถึงสามารถป้องกันภัยพิบัติได้ เพราะว่าเราสวดแล้วเราก็มาอ่านความหมายมารู้ความหมายเนี่ย เราถึง เข้าใจเลยว่าก็เพราะคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยแหละเพราะคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยแหละที่ เขาเรียกว่าถ้าเกิดผู้ที่ฟังนะหรือ เราเนี่ยได้ลองได้น้อมนำมาปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอน แล้วก็ปฏิบัติก็เรียกว่าพลีกรรม นะในการที่จะปฏิบัติตามพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ย แล้วเราก็ มอบพลีกรรมนี้ให้กับใคร ให้กับเทวดา ทั้งหลายเนี่ยที่อยู่บนในอากาศหรือบนภาคพื้นเนี่ย ให้เทวดาทั้งหลายเนี่ยได้มา สดับฟังแล้วก็กำชับไว้เลยว่านะพวกเราเนี่ยพลีกรรมโดยการทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเราอัญเชิญท่านมาฟังรัตนสูตรมาฟังพระสูตรที่ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ยนะแล้วก็เราก็ได้พลีกรรมโดยการ ทำความดีเนี่ยแล้วก็อุทิศบุญให้กับท่านทั้งหลายขอท่านทั้งหลายเนี่ยมาฟังแล้วก็ได้อนุโมทนาบุญแล้วก็อำนวยพรให้กับพวกเราด้วยคุ้มครองชาวโลกนะคุ้มครองสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย นะแล้วก็เพราะว่าเหตุที่บุญจากการที่เราเนี่ยมีความเลื่อมใสศรัทธาบุญจากการที่เราน้อมเอาพระธรรมคำสั่งสอนมาปฏิบัติกันอย่างจริงจังนะในแต่ละคนนะ ผู้ที่เป็นแกนนำก็คือพระภิกษุสงฆ์ที่พยายามปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาจนเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระอริยสงฆ์ได้เนี่ย นะอันนี้ก็ถือว่าในยุคปัจจุบันนะที่เราเนี่ยมีพระอริยสงฆ์หลายๆรูปในประเทศนะในหลายๆประเทศที่เป็นประเทศพุทธเนี่ยเห็นไหมก็เป็นตัวแทนของพระอริยสงฆ์ทั้งหลายนะหรือพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยที่เราก็น้อมว่าท่านเนี่ยเป็นตัวแทนของพระอริยสงฆ์เจ้าในสากลจักรวาลเลยมาเป็นผู้ที่มีบุญบารมีเป็นแกนนำของเราโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขเนี่ยแล้วก็ เรียกได้ว่าพลังบุญนั้นๆเนี่ยถึงจะแผ่ไพศาลนะแล้วก็ให้กับเทวดาพลีกรรมให้กับเทวดาทั้งหลายเนี่ยที่อยู่ในอากาศและอยู่ในภาคพื้นเนี่ยให้ได้มาร่วมอำนวยพรนะ แล้วพวกเราล่ะนะนอกจากจะเป็นผู้ที่ เขาเรียกได้ว่าสวดรัตนสูตรด้วยความปรารถนาดีนะที่อยากจะให้พระสูตรเนี่ยได้คุ้มครองนะ ป้องกันภัยพิบัติให้กับประเทศชาติเนี่ยให้กับมนุษยชาติเนี่ยใช่ไหมเพราะความปรารถนาดีของเราอันนี้แหละและยิ่งถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นผู้ที่น้อมนำเอาธรรมคำสั่งสอนมาปฏิบัติอย่างจริงจังแล้วก็ได้ผลด้วยเนี่ย มันเกิดจากบุญของเราแท้ๆนะที่เป็นแกนนำในการที่มาปฏิบัติ แล้วก็อุทิศบุญนั้นนะแล้วก็ผลจากบุญนั้นแหละที่ทำให้ สิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในสู่ที่ดี บุญบารมีนี่สำคัญมากนะเคยได้ยินไหมบุญบารมีของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเสด็จไปที่ไหนเนี่ยพื้นดินเนี่ยต้อง ที่สกปรกพื้นดินที่เป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยต้องนูนขึ้นมารับฝ่าเท้าของพระบรมศาสดาเลย ใช่ไหม เอาแค่บุญบารมีของระดับพระราชาเนี่ย ในหลวงเสด็จที่ไหนเป็นยังไง ฮะ มีร่มไปกั้นนะรถเสด็จนี่ จะต้องมีตำรวจนำจะต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรเปิดทางไว้ตลอดเวลาเลยจะต้องมีผู้ไปจัดประลัมพิธีจะไปไหนต้องไปมีมีการกัน ล่มอยู่ตลอดเวลา ใช่ไหม หรือผู้มีบุญบารมีเสด็จไปไหนเนี่ยเราสังเกตสิไม่ว่าจะเป็นในหลวงเป็นพระเทพอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวฝนฟ้าเนี่ยที่เคย กำลังแปรปรวนก็สงบอะไรเงี้ย หรือเวลาที่เราเนี่ยมีพิธีการสำคัญสำคัญการที่เราเนี่ยมีการหล่อพระการทำบุญใหญ่ๆเนี่ย เกิดอะไรขึ้น พระอาทิตย์ทรงกรด ใช่ไหมมีเหตุการณ์ปรากฏการณ์ที่เป็นสักขีพยานว่าฟ้าดินเนี่ยจะต้องแปรเปลี่ยนไปตามสภาพแวดล้อมของเรา งั้นในยุคนี้เนี่ยถามว่า เราก็อาจจะมีวิกฤตนะเพราะว่า ในที่สุดแล้วเนี่ยโควิดเนี่ย ยังไงเนี่ย มันก็เป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้น ตราบใดที่ สังสารวัฏหรือโลกนี้ยังหมุนเวียนเปลี่ยนไปยังกลับมาเกิดเนี่ยแล้วก็เราเนี่ยจะต้องอยู่ในโลกนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ยุคนี้ที่จะเจอโควิดนะงั้นจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหตุปกตินั่นแหละภัยพิบัติมันก็จะต้องมีนะแล้วก็ในเรื่องของบุญบารมีเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมีดีเนี่ย แต่บาปเราก็มีในการที่จะมาคอยส่งผลใช่ไหม งั้นอันนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับเลยว่าบางครั้งเราก็อยู่ในยุคที่การที่เป็นการสมบัติก็คือเป็นการที่มีแต่ความผาสุกนะผู้ปกครองก็เป็นผู้ที่มีคุณธรรม แล้วก็ทำให้ เสนาอำมาตย์หรือผู้ที่บริหารประเทศเนี่ยก็เป็นเป็นผู้ทรงธรรมแล้วก็ทำให้ประเทศนั้นร่มเย็นเป็นสุข บางทีก็มาอยู่ในการที่เกิดสงครามโลกเกิดภัยพิบัติเกิดทุกขภัยทั้งหลายเนี่ยเราหนีไม่พ้นหรอก นะงั้นในเรื่องของ ในการที่เราเนี่ยมีรัตนสูตรหรือการสวดเนี่ยการสวดอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่คุ้มครองแค่โควิดแค่นี้นะ ผลจากการที่เรามีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย นะในการที่เรามีศรัทธาเนี่ยที่อาตมาบอกว่า เหมือนเราเนี่ย มีเรืออยู่ลำหนึ่งที่จะพาเราข้ามสังสารวัฏนะโดยการที่บาปร้ายๆทั้งหลายเนี่ยจะไม่ทำให้เราจมลงไป อันนี้ก็มีแสดงอยู่ในมลินทปัญหานะเป็นการเปรียบเทียบเนี่ยที่อาตมามักยกว่าเราเนี่ยต้องต่อเรือลำเนี่ยที่สร้างด้วยศรัทธาให้ได้ และยิ่งถ้าเกิดเป็นเรือของสมถยานิกเนี่ยที่มีฌานสมาบัติเนี่ยเราก็จะข้ามสังสารวัฏเนี่ยในการเห็นธรรมตามความเป็นจริงเนี่ยไม่เหนื่อยเหมือนต้องว่ายน้ำข้าม นะ งั้นอันเนี้ยให้เห็นเลยว่า รัตนสูตรเนี่ยไม่ใช่แค่คุ้มครองเราแค่โควิดหรือภัยพิบัติในชาตินี้นะ มันเป็นภัยพิบัติในสังสารวัฏนะ ถ้าเกิดเราเนี่ยสามารถทำตามได้เนี่ยสังเกตไหมในรัตนสูตรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะ แสดงถึงคุณของ พระอริยสงฆ์ที่จะพยายามให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราจะต้องปฏิบัติตามให้เป็นพระอริยสงฆ์ให้ได้ตั้งแต่ระดับพระโสดาบันขึ้นไป อันนั้นคือผู้ที่จะพ้นภัยจริงๆนะไม่ใช่แค่ภัยพิบัติที่เป็นตัวอย่างที่เราเจอในโควิดหรืออะไรต่างๆ แต่เราเนี่ยตราบใดที่เรายังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏเนี่ยถามว่าเราหนีภัยพิบัติได้จริงๆไหม ไม่ได้นะ ถ้าเราอยากจะหนีภัยพิบัติได้จริงๆเนี่ยเราเนี่ยจะต้องพยายามนะทำปฏิบัติศีลสมาธิปัญญาเนี่ยจนเป็นพระอริยบุคคลและในที่สุดแล้วผู้ที่จะพ้นภัยพิบัติได้จริงๆเนี่ย ก็คือพระอรหันตเจ้า อันนี้คือแก่นสารของรัตนสูตรเลย รัตนสูตรถึงมีอานุภาพมหาศาลในการที่จะเยียวยาภัยพิบัติทุกประเภทเพราะว่า เป็นพระสูตรที่บอกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยที่จะทำให้สัตว์โลกเนี่ยสามารถออกจากภัยพิบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็คือภัยพิบัติของวัฏทุกข์ของเรานั่นแหละสามารถหยุดสังสารวัฏ ของชีวิตเราให้ได้ อย่างน้อยๆก็พาให้เราเนี่ยมีเรือในการที่เรามีความเลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ต่อเรือลำเนี้ยนะค่อยๆพานาวาเนี่ยข้ามฟากได้นะ งั้นให้เราเนี่ยมองเห็น ความชื่นใจอันเนี้ยของพระรัตนตรัยเนี่ยก็เลยเป็นพระสูตรที่พอสวดแล้วก็ มา อ่านคำบรรยายความหมายแล้วก็เข้ามาขยายความแล้วเนี่ยมันกินใจแล้วมันเหมือนกับทำให้เราเนี่ยอาจหาญในการที่เชื่อมั่นศรัทธาในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เห็นอานิสงส์แล้วก็วัตถุประสงค์ที่แน่วแน่มุ่งตรงต่อการที่จะพ้นภัยพิบัติได้อย่างไร นะก็ คงจะไม่ใช่เป็นเพราะว่า บุญ ของพวกเรานะอย่างเดียวนะไม่ใช่เป็นเพราะว่าอาตมาเนี่ยมีความสามารถในการสวดหรือสาธยายนะอาตมาเชื่อว่า ถ้าไม่ใช่เป็นบุญของพวกเราที่จะได้ฟังสิ่งที่ที่ดีๆเนี่ยนะ อาตมาก็จะไม่ลื่นไหลแล้วก็เอาบทนี้มาสาธยายได้อย่างจับใจแม้แต่อาตมายังรู้สึกพอใจเลยอาตมาเชื่อว่าเป็นบุญของพวกเราทุกๆคนที่จะได้ฟังในที่นี้นะหลายๆคนเนี่ยคงจะทำบุญมาดีก็เลยมาได้ฟังอะไรดีๆอย่างนี้นะ หลายๆครั้งที่อาตมาเนี่ยไปแสดงธรรมไปจัดปฏิบัติธรรมนะอาตมารู้สึกเลยว่า เป็นเพราะบุญของกลุ่มหรือผู้ปฏิบัตินี่แหละนะที่ส่งผล ให้อาตมาเนี่ยจะต้องมาทำหน้าที่นี้ ทำหน้าที่ในการที่จะน้อมนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ยที่ถูกต้องที่ดีมาถึงพวกเราและพวกเราเนี่ยเข้าใจ ถ้าเกิดไม่ใช่บุญเรานะ เราก็จะไม่ได้ยินเสียงที่ ไม่ดีรูปที่ไม่ดี นะเป็นเพราะบุญเราเนี่ยที่แม้แต่โอกาสของวิกฤตเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยมานั่งแล้วก็มาได้ฟังอาตมาเนี่ยซึ่งอาตมาเนี่ยบางที ก็ไม่ไม่ได้เตรียมแบบ บางทีเราก็เตรียมตัวมาพอสมควรแต่สิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันเกินกว่าที่เราคาดอันนี้เป็นเพราะอะไร เพราะบุญเรานะไม่งั้นเนี่ย ประธานโครงการเนี่ย โยม อาจารย์ไพลินเนี่ยไม่พยายามปรารภอาตมาและพยายามเปลี่ยน จัดให้แม้แต่ยุวพุทธ ศูนย์สองไม่สามารถจะจัดได้ก็หา หาโอกาสในการที่จะ ให้พวกเราเนี่ยได้มีการปฏิบัติแล้วก็มีการบันทึกเทปมีการถ่ายทอดสดให้อีกหลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ฟังได้เห็นได้ปฏิบัติพร้อมๆกับเรา โอ้ให้เราชื่นชื่นใจกับว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดจากบุญสัมพันธ์มันไม่ใช่บาปสัมพันธ์เลยที่ทำให้เราเนี่ยมีโอกาสได้มาเจอกันแล้วก็ทำให้อาตมาเนี่ย โห เหมือนอาตมาเนี่ยต้องไปเตรียมตัว นะไม่ใช่ว่าเตรียมตัวมาได้มาแสดงธรรมได้เพราะแค่ เตรียมตัวแค่แป๊บเดียวนะอาตมาต้องไปเตรียมตัวไปปฏิบัติกับพระอาจารย์ใหญ่ต้องสามพรรษาอาจารย์เรวตะต้องสองพรรษาใช่ไหมต้องไปอยู่ที่พม่ามาต้องนานไปนั่งสมาธิมาเป็นหมื่นๆชั่วโมงนะต้องไปศึกษาอภิธรรม นะต้องไปศึกษามากมายนะเพื่อที่บางทีเพื่อมาเจอเราแค่เนี้ยเพื่อมาแสดงธรรมให้เราแค่เนี้ยไม่ใช่แค่นั้นนะต้องไปศึกษากับพระอาจารย์ใหญ่กับพระอาจารย์เรวตะ แล้วก็มีเรื่องตลกอยู่อันหนึ่ง ที่ น่าน่าคิดนะจากครูบาอาจารย์ พระอาจารย์เรวตะเนี่ยนะท่านพูดภาษาไทยได้นะแล้วก็ท่านก็น่ารักมากเลยที่เป็นครูบาอาจารย์ที่พระอาจารย์ใหญ่ส่งให้มาอยู่เมืองไทยเนี่ย คนแรกรูปแรกเลยแล้วก็ที่มาจัดที่ล้านนารีสอร์ทเนี่ย ความที่อาตมาเนี่ยใกล้ชิดกับท่านมากนะเพราะว่า บวชเป็นสามเณรแค่เดือนเดียวเนี่ยก็ได้ไปเรียนกับท่านละแล้วก็เป็นคอร์สแรกเลยแล้วก็พยายามติดตามท่านมาตลอดตามท่านไปถึงพม่าปฏิบัติกับท่านเนี่ยสองปีเนี่ย โดยที่ว่าท่านเนี่ยไม่เกือบจะไม่ไปไหนเลยเจอท่านทุกวันเกือบทุกวันเลย เรียกได้ว่าเราเนี่ยโชคดีมากพอเจอครูบาอาจารย์แล้วเราเกาะติดกลัวท่านจะหนีไป นะพอท่านจะต้อง หนีไปก็เราในใจหายเลยยังต้อง มีอยู่ช่วงหนึ่งท่านจะต้องไปช่วยพระอาจารย์ใหญ่ที่ประเทศเวียดนามนะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย พระอาจารย์ใหญ่ไปมีเขาเรียกว่าไปสโตรกหรือไม่ก็ไปไม่สบายหนักที่เวียดนามเพราะว่าท่านก็ตรากตรำมากเหนื่อยมากทำงานจนลืมตัวเลยเผยแพร่ทำจากอเมริกาไป อินโดนีเซียจากอินโดนีเซียไปเวียดนามแล้วก็ไม่ได้หยุดเลยจนกระทั่งท่านก็อายุแปดสิบกว่าแล้วก็เลย ลืมตัวไปว่าอายุแปดสิบแล้ว ไม่ได้พักผ่อนบินไป เปลี่ยนเวลาอย่างเงี้ยเลยเป็นสโตรกเลยดีนะเป็นแค่ขั้นที่หนึ่ง แล้วพระอาจารย์ตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่พระอาจารย์เรวตะ ต้องไปแทนอยู่เป็นเดือนก็เลยเป็นครั้งแรกที่ใช้โทรศัพท์ในการสอบอารมณ์ของท่านทุกทีจะจะไม่ต้องใช้อย่างนั้นเลยก็ดีที่การสื่อสารดีก็เลยเป็นการเริ่มแรกของการที่จะมีการใช้โทรศัพท์ในการสอบหรือส่งอารมณ์นะเราก็เลยเห็นเลยว่า ครูบาอาจารย์เนี่ยก็ไม่ได้อยู่รอเราจริงๆหรอก งั้นเราต้องรีบขนขวายในการที่ได้เกิดมีโอกาสแล้วนะ แต่ประเด็นสำคัญก็คือว่า ท่านก็มาปรารภว่า เนี่ยที่ท่านพูดภาษาไทยได้นะแล้วก็ ที่ท่านพูดได้เนี่ยเพราะช่วงหนึ่งเนี่ย ที่ประเทศพม่าเนี่ยมีวิกฤตทางการเมืองนะ เรียกได้ว่ามหาวิทยาลัยหรืออะไรต่าง ก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่วิกฤตแบบ แย่ที่สุดในประเทศพม่าเลยเรียกได้ว่าเรียนก็เรียนไม่ได้ตอนนั้นท่านก็คงจะอยู่ในระดับมหาวิทยาลัย ประมาณเมื่อสักยี่สิบห้าปีที่แล้วหรือไงเนี่ยประมาณปีสักสามสิบต้นๆเนี่ย ท่านเนี่ยหลบภัยลี้ภัยจากพม่า มาอยู่กับพ่อของท่านที่ ขุนยวมหรือที่ประเทศที่บ้านเราเนี่ยที่แม่ฮ่องสอนเนี่ย บิดาของ ท่านอาจารย์เรวตะเนี่ยเป็นคนไทยโยมแม่เนี่ยเป็นคนเมาะลำแหม่งนะ ก็เลยเป็นเหตุให้ท่านเนี่ยได้เรียนภาษาไทย อยู่ประมาณหนึ่งปีตอนนั้นเนี่ย ท่านอาจารย์เรวตะก็ไม่รู้หรอกว่า ทำไมต้องมาเรียนภาษาไทยที่เมืองไทย ไม่มีเหตุนะก็มาเรียนจนกระทั่งท่านเป็นคนที่มีความแตกฉานในเรื่องภาษาก็เรียนแล้วก็ทิ้งไว้อยู่ตั้งนานจนกระทั่งมาบวชนะจนกระทั่งมาอยู่กับพระอาจารย์ใหญ่เนี่ยจนพรรษาที่สิบกว่าถึงมาเมืองไทยถึงค่อยๆได้มาใช้ นะแล้วก็ได้มาเมืองไทยตอนนั้นก็ยังไม่คล่อง ท่านก็เลยมานึกว่าอ๋อที่ต้องมาเรียนภาษาไทยเนี่ยก็เพราะเตรียมที่จะนำพระธรรมคำสั่งสอนมาเผยแพร่แต่แค่นั้นยังไม่พอ ท่านก็บอกว่าที่ผมเนี่ยไปเรียนภาษาไทยหรือต้องไปมีภาษาไทยเนี่ยเพราะผมเนี่ยมีกรรม ที่จะต้อง มาสอนท่านโพธิญาณ เจาะจงมาที่อาตมาเลยเพราะอาตมาเป็นพระรูปเดียวเนี่ยที่เรียนได้ต่อเนื่องกับท่านมากที่สุด โหอัด เทปก็เรียกว่าสอบอารมณ์หรือมีโอกาสเนี่ยอัดเทปที่ท่านสอนท่านอะไรเนี่ยเก็บไว้เป็นข้อมูลพิมพ์เป็นเหมือนทำเป็นหนังสือก็ได้แต่เป็น เป็นความลับเพราะว่ามันเป็นเรื่องสภาวะธรรมที่ พระภิกษุจะไปเปิดเผยไม่ได้ของใครของใครก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เรียกได้ว่าท่านบอกว่าเนี่ยแหละ เป็นเพราะว่าจะต้องมาสอนท่านโพธิญาณท่านโพธิญาณะเนี่ยก็เลยจะต้องไปเรียนภาษาไทยจะต้องไปปฏิบัติที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ย และในที่สุดแล้วเนี่ยก็เป็นเพราะว่าบุญของพวกเราหรือเปล่าในวันสองวันเนี้ยนะอาตมาเนี่ยจะต้องไปเรียนกับพระอาจารย์เรวตะต้องไปเรียนกับพระอาจารย์ใหญ่ เห็นไหม แล้วไม่ใช่บุญของพวกเราเหรอเนี่ยที่ทำให้พระพุทธเจ้าต้องตรัสรู้เนี่ยโอ้โหต้องคิดขนาดนั้นเลยนะ <laughs> บางทีมันเป็นเหตุเป็นผลกันแบบอิงกันแบบจนกระทั่งเราเนี่ยจริงๆแล้วบุญของเรานะ พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้และแสดงธรรมทิ้งไว้ไม่รู้เท่าไหร่นะมีกี่คนเนี่ยที่จะมีบุญได้ไป นำมาใกล้ชิดแล้วก็นำมาสดับแล้วก็มาทรงจำแล้วก็นำมาปฏิบัติ เห็นไหม มันเป็นบุญของใครอ่ะนะบางทีนึกๆดูให้ดีๆนะอ่ะงั้นเดี๋ยวภูมิใจกับตัวเองอาสาธุกับตัวเองหน่อย นะโมทนากับพวกเราด้วยนะว่าเราเนี่ยคงมีบุญทีเดียวที่อาตมาต้องมาเหนื่อยขนาดนี้ <laughs> แต่มีความสุขมากเลยนะ อ่าอันนี้ก็เล่าให้เราฟังให้เราเห็นถึงเหตุและผลของการทำบุญดีมาก่อนการต้องตนไว้ชอบและก็ได้มาอยู่ในที่อันควรทั้งหลายแล้วเราก็ได้บูชาผู้ที่ควรบูชาได้คบบัณฑิตไม่คบคนพาลนี่แหละก็เลยส่งผลมานะ บางคนอาจจะมีความรู้สึกเลยเออมันจริงใช่ไหม